Yes. Sit down. Sleep eh? อะไรอะ Tiki เอ๊ะอะไรคะมันนั่งเสนอหน้าเนี่ยมันคืออะไร หมอนหมอนเนี่ยมามีวางเพราะว่าจะได้วางแขนเวลาเล่นโทรศัพท์ ไม่ได้วางให้แมวมานั่งรู้หรือเปล่า รู้เรื่องเปล่าเนี่ยว่า ดูหน้า โอ้ย beauty mode ก็ช่วยไม่ได้นะเนี่ยทำหน้าแบบนี้น่ะฮะฮะลูกดูทำหน้าเขาสิ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย Tiki ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยแล้วอ่ะเกาตูดมามิเกาตูดยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย Relax, don't do it. Relax, don't do it. Relax นะ Relax นะ พอยัง พอแล้วก็ไปแล้วมามีจะเล่นโทรศัพท์ละ ไปลงจากหมอนแล้วไปอยู่ที่อื่นแล้ว Tiki Go see daddy ไป ไป
I don't want to see her, so there you go.
โอ้โอ
You can keep her. You've got her. You keep her. She's yours now. Forever.
ได้ยินไหม Tiki Daddy ยังไม่ต้อนรับเลยเนี่ยตบตูด ตบตูด ตบตูด สายตาพี่คาดมากเลยอะสายตาแบบ โมโหอ่ะ โมโหอะไรอ่ะลูก โมโหอะไรไม่ไม่รักมามีอ่ะลูก นะหนูไม่รักมามีเหรอ ทำไมอยู่ๆก็ทำสายตาเหมือนโมโห ฮะ หลายอารมณ์นะเนี่ยต้องให้ออยนะต้องให้ออยนะ อืมต้องให้ออยบ่อยๆนะแมวนี่ อ๋อ thank you thank you Tiki ขอบคุณค่ะ Tiki เอากล้องขึ้นมาก่อนพุงใหญ่ <laughs> ตึงตึงตึง
Area, so when she's sat of an evening, she'll hear the trickle of running water.
อ้าว
We're using a solar powered pump, and I
อยู่ๆก็มีอารมณ์อยากกัดมามิ
frog pond.
เอ๊ะ
And Lisa told me that they were on holiday the other year as a family
อ้าว อ้าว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  ไม่ได้กัดกันนานนะลูกเนาะโอ้ยคิดถึงไม่ได้กัดมามินานนะลูกเอ้ย
frogs that were crossing the road, and she was worried about baby frogs.
ตุดหมึก แมวตุดหมึก
Into a frog pond.
ที่นอนโปรดของ Tiki ไหม ต้องนอนเกยหัวใช่ไหมลูก อุ้ยแมว อุ้ยแมวอ่ะแมวเห็นแมวไหม เห็นแมวไหม เห็นแมวไหม อุ้ยแมว เห็นแมวไหม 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 อุ้ยแมว Tiki อู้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 เฮ้ย อู้อู้อู้ อุ้ย หืม มอมมอมมอม หยอกกันก่อนนอนนะลูกเนาะ เนาะหยอกกันก่อนนอน ใช่ไหม Tiki Tiki นอน ปลายเตียงอย่างนี้ ทุกคืนนะคะ โอก็จะเสียบปลั๊กผ้าห่มไฟฟ้า Tiki จะได้นอนอุ่นๆบางคืนมันหนาวมากค่ะเพื่อนๆมันหนาวมากจนผ้าห่มไฟฟ้ามันอุ่นไม่ทัน Tiki ก็จะไปแบบ เอามือค่ะขุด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  ตรงผ้าห่มแล้วก็ขอมุดผ้าห่ม เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันฉลาดจะตายใช่ไหม มันหนาวจนทนไม่ได้ใช่ไหมลูกมันก็ไปขุดผ้าห่มขอนอนด้วยมามีขอนอนด้วยใช่ไหมลูก ฉลาดนะเนี่ยแมวตัวเนี้ย วันนี้โอนั่งดูโทรทัศน์อยู่ แล้วโอก็ยกขวดน้ำ กิน เป็นน้ำแร่แบบว่า แบบว่ามันอัดแก๊สเป็นเหมือนโซดานะคะ แล้ว Tiki มันทำท่าแบบ จะมาเลียขวดน้ำอ่ะ ทั้งที่ เลียก็ไม่ได้น้ำหรอก แต่ว่าทำท่ากระหายน้ำมาก โอก็เลยบอกฮิวว่าฮิวไปดูดิ น้ำ Tiki ต้องหมดแน่เลยเนี่ย Tiki ทำท่ามาหิวน้ำเนี่ย พอไปดูเช็คปรากฏว่าจริงๆด้วยน้ำหมด โอก็เลยบอกฮิวว่าเฮ้ยนี่แมวมันฉลาดนะเนี่ยมันรู้จักมาบอกว่ามันหิวน้ำ ฮิวบอกว่าถ้ามันฉลาดมันก็จะไปนั่งที่ ที่ถ้วยแล้วก็ร้องเหมียวเหมียวโอบอกว่า ไม่อันนั้นมันมันเบสิก Tiki นี่มันเป็นแมวมีมารยาทมันไม่บ่น มันอดทน แต่มันมานั่งใกล้ๆเลย มาแสดงให้เห็นใช่ไหม Tiki ฉลาดนะเนี่ยไอ้แมวตัวเนี้ย ก็ขอจบคลิปที่หน้าของนางงามนะคะกำลังจะบูดละ ขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะเข้ามาดูช่องโอบ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> Tiki อาบน้ำก่อนนอนใช่ไหมลูก <laughs>